เนี่ยมันอันนี้คืออาหารที่มันจะกินนะเดี๋ยวพี่อธิบายรูปก่อน เนี่ยตรงนี้คืออาหารของมันคือ food ของมัน นะครับแล้วมันจะกินอาหารโดยการที่มันจะ โอบล้อมอาหารมันหรือโอบล้อมสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะฮะ ด้วยนะขาเทียมของมันที่เราเรียกว่า pseudopod เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มีกล้ามเนื้อไม่ได้มีอะไรมันไม่ใช่ขาจริงๆมันเป็นขาที่มันเกิดจากการทำรูปร่างของมันทำเซลล์ของมันให้คล้ายๆเป็นขาเขาเรียกตรงนี้ว่า pseudopod หรือ pseudopodium pseudopodium หรือ pseudopod แปลว่าเท้าเทียมนะครับเท้าเทียม pseudo ตรงนี้แปลว่าเทียมนะครับหรือปลอมไม่จริงอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ดูนิดนึงนะฮะสมมุติเราวาดภาพไปเราวาดลักษณะไป อ่ะสมมติสีแดงตรงนี้คืออาหาร เวลามันกินอาหารเข้ามาเนี่ยนะ เวลาผ่านไปปุ๊บนะครับเมื่อเวลาผ่านไป เมื่ออาหารไปปุ๊บอาหารเนี่ยก็ถูกโอบล้อมเข้ามานะอาหารถูกโอบล้อมเข้ามา กลายเป็นถุง นะครับ กลายเป็นถุงอาหารตรงนี้ แล้วก็มีอาหารอยู่ข้างในถูกไหมมีอาหารอยู่ข้างใน เราเรียกถุงตรงนี้นะครับเราเรียกถุงตรงนี้ว่า ฟาโกโซมครับ ถุงอาหารที่เกิดจากการเนี่ยมันปิดขึ้นมานะครับไหมครับพอมันปิดปุ๊บมันก็กลายเป็นถุงอาหารขึ้นมาอย่างนี้เขาเรียกถุงตรงนี้ว่าฟาโกโซมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกระบวนการกินของมันเนี่ยเขาเรียก phagocytosis ครับ กระบวนการกินของ amoeba อย่างเงี้ยกระบวนการกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปน้องเจอกระบวนการกินอะไรที่มันไปกินแบบไปโอบเขาอย่างเงี้ยเขาเรียก phagocytosis ทั้งหมดเลยนะครับเรียก phagocytosis ทั้งหมดเลย หรือบางทีถ้าเรียกง่ายๆคือ cell eating ครับ ถุงฟาโกโซมอย่างเงี้ยอาจจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเป็น food vacuole ก็ได้นะครับนะ food vacuole ก็ได้ บางคนก็เรียก food vacuole อ่ะ นะครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อน รู้จักค่อยๆรู้จักไปทีละตัวนะครับใครจะเปิดกล้องมานิดนึงครับเดี๋ยวพี่วัดขออนุญาต เช็คชื่อหน่อย